คนที่รายล้อมเราส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีทั้งนักดับเพลิงและนักดับฝัน เราต้องแยกให้ออกนะคะว่าใครกันเป็นนักดับเพลิง ก็คือพร้อมที่จะพรมหัวใจของเราให้ชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำเมื่อเรามีปัญหา และนักดับฝันก็คือคนที่จะคอยดับทุกความฝัน เวลาเราพูดสื่อสารหรือบอกถึงความฝัน ถึงสิ่งที่เราปรารถนาต้องการ ให้เรารู้สึกกลัว ให้เรารู้สึกไม่กล้าที่จะลงมือทำใด ๆ หรือบางครั้งเขาก็อาจจะเตือนเราด้วยความห่วง หรืออาจจะบอกจากประสบการณ์เขาเองที่เขาทำไม่สำเร็จ เราต้องแยกให้ออกนะคะว่าใครกันเป็นนักดับเพลิง ใครกันเป็นนักดับฝัน และคนทุกคนนะคะจะคิดเห็นสื่อสารออกมาจากประสบการณ์และความรู้ที่เขารู้มา เพราะฉะนั้นหากเราอยากสำเร็จเรื่องใดอะค่ะจำเป็นมากๆที่เราจะต้องฟังหรือศึกษาจากคนที่เขาสำเร็จในเรื่องนั้นแล้ว เพราะเขาจะมีแง่มุม มีมุมมอง มีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งซึ่งจะต่างจากคนที่ไม่ได้เชี่ยวชาญในด้านนั้น หรือไม่ได้สำเร็จในด้านนั้นนั่นเอง